แต่พี่มันมีดำหุ่น
เออแม่นน่ะ แล้วมันแค่โตมันไว้เปิดมันวันนึง
ครูบาครับปากครับนิมนต์เนาะว่าผมเวลาผมไปแปลงธาตุหลวงสลีจอมยองที่หัวยาผู้ไส้นะ ครูบาแผ่ปารณีไปช่วยเนาะ ครูบาดาตุปิดาก็จะไปช่วย
จะได้กราบนิมนต์ครูบาไป
จะได้กราบนิมนต์ เอาพี่น้องยองที่ไปหาพี่น้องคุณยองเหมือนที่หัวยาผู้ไส้เนาะ
ยองสองแผ่นดินนี่
ครับเอาพี่น้องยองหัวยาผู้ไส้มาที่มาหาพี่น้องยองแต่ๆกัน
ยองสองแผ่นดิน อืม
ประมาณเนี้ยเจ้าบ้าน
ก็เปรียบเหมือนเมืองยองหน่อยเมืองยองหลง
อ่า
เมืองยองหน่อยจะตั้งนี้ด้วยเนี่ย มีเต้หรอ
อ๋อ
เมืองยองหน่อยยังเขตตั้ง
ครับ
เมืองยองน้อย
เวลาปล่อยหลวงปล่อยลามก็จะเอานิมนต์ศรัทธาตะกี้ไป
อืม
อันครูบาปอจอมเจียงยังว่าอยู่กันเดือน17ค่ำ8ค่ำมา14 15ค่ำเนี่ยกุนเมืองยองน่ะยังมาไหว้ท่าหลวงกูวัน
อืม
กูวันศีลมา
อ๋อ เสียดายละ
แล้วอัน กุนเมืองยองเฮานี้ อยู่นี่เต็ดไทยมาละกะก็ว่าลูกที่อื่นมา คุณเมืองยองเฮาเนี่ยที่เนี่ย
อ๋อคนเมืองยองก็มีนี่หรอกมีอันมีนี่
มีเนี่ยบ่ได้ลูกที่ไหนมาเนาะ
ลูกแต่ในมาแล้วที่นี่
แล้วก็มีก็ย้ายไปอยู่เชียงใหม่ละพูดลองไป
เป็นนี่หรอก
ครับ
เก็บผักใส่ซ่า
อืม
เก็บข่าใส่มือ
อืม
แล้วได้ไปเมืองอยู่ตะกะ
ได้ไปเถอะครับ
อ๋อ กัน กันวันพุธมือก็ได้แล้ววันพุธไปก็ได้แล้ว
เมืองอยู่นะ
กำเดียวได้ไปเมืองอยู่กำเดียวนั่นก็ชั่วโมงเดียว
มึนสักชั่วโมงเนาะขี่
ไปชั่วโมงมาชั่วโมงก็ได้
เมืองอยู่ไปทางใดครับถนน
เมืองอยู่เมืองอยู่เมืองรวยนะเดี๋ยวกำลังวางแผนมา
นี่กว่าไปทางนี้ขึ้นมาตั้ง เอารถมาเอาเองกะเอารถมาเองกะ
เมามาครับ
เอาเมามาอ๋อ
เมา เมามันคุณที่เนี่ยกะบ้านเนี่ยก็
บ้านมอน
บ้านม่อน
โอยสี
บ้านตุ้งนั่ง
โพอีสี
ปส
อ๋ออ๋อ
ใจอีกะ ใจโพอีสี
โฟแซงดี้
แสงดีครับเจสีเนาะแสงดี
จังดี ปอมันจืมสี
อ๋อ <laughs> เออนั่นมันจือปอเฮานี่
อันโกปอไปซื้อบ่อัน
ก็ไม่ได้ไป
ใจเขาของยาที่ไม่ซ้ายเนี่ย
ไปไม่สายไปจึงไฮวะ
อ๋อ
ไปเมืองไฮ
มันมาด้วยนะ
มาแล้ว
อ๋อ
มาโหเลยไปไม่ได้ไปเข้าบ้านเลยเนี่ย แต่ได้ลงไปในเข้าบ้านเนี่ย
อ๋อ
มาได้หมด นี่คุณเฮาบ้านเฮานี่คุณเฒ่าเขาไปนอนนี่เขากี่โมงนะ แรก
ไปนอนเนี่ย
ไปนอนวัดอ่ะ
อ๋อไอ้มันก็ไม่
มันใจกี่โมง3 โมง 2 โมงไปนะ
ก็จะได้ไปแล้วก็ได้นี่ไปแล้วก็ได้แล้ว
อ๋อ มันใจเฮาแค่ให้ไปปะคนเฒ่ากันอีก
อ๋ออ๋อ
ไปปะคนเฒ่าไว้นอนวัดนอนวา เราจะได้อู่เอ่ยกันอีก
กลางวันก็หับเข่ากลางวันก็ไปได้แล้วมีข้าวช่างกันแล้วแต่มีอันมีเวลา แต่ส่วนมากก็จะไปตอนบ่ายตอนเย็นปุ่นไอ้สังจำไว้ ก็มีธุระไอ้สังนี่มีการเองการหนาเองนั่นก็ เมืองอยู่ก็เฮ็ดโคใหม่นั่นเดี๋ยว
นะครับ
เขาการสะพานอะเฮ็ดสะพานโคอะ
โคอะ
โคน้ำรวยอ่ะ
แล้วละแล้วละ
อันออกภาษากัน
ออกภาษาเกิน
เดือน
ยังแล้วดีเด้อเนาะ
ประมาณธันวาพุ่นน่ะก็ ธันวานี่เปิดแล้ว ธันวาพุ่น อันนั้นขามน้ำเนี่ยก็ลำบากนะใคร
เป็นโคปูน
ใครอยู่อย่างเป็นโคปูน เป็นว่าเนี่ยเงินว่าเงิน
เงินว่า
เงินก็มีเขาจงมานั้นได้ออกสังละ
มานี่ มันเห็นเฮาอ่ะ
มันก็ อันพักซื้อเผือกหรอเขาก็ไปจอยเองก็เขาก็กระดาษ
เออ
ไปนาไปตายหนึ่ง
เออซื้อเผือกนะ <laughs> มันเห็นเฮา มันมีกระเจ้าของเฮาไปดิติก
บางอย่างหน่อยไม่ใช่กำกัน
เมื่อเหมือนน่ะไปเอวไหมมันเจ๊กวางมันหน่อยเดียวนะ ปิ้นลงนี่หน่อยเดียว
ไปทางใดไปทางไหน
ไปถึงเนี่ยกองเฝาข่าวไปทางไหน
อ๋อ มันข่าวเมื่อในไปทางนี้นี่
อ๋อไกลฮะเนี่ยไปไกล ถ้าเขาขึ้นตั้งกองเฝาลบปัตตะปุ่นเนี่ยไกลหรอ
อ๋อ นี่อัน ก้อมป้องปีกนะเขามันน่ะคนเป็นคนปลูกไว้นั่นเป็นแถวเป็นแถวนะ นะเหมือนคนปลูกนั่น
ปุ้มปิ่นนะกะ
ก้อมป้องปีก
หนักหนักขนาด
มีลายกว่าเนาะ
ไปเอา
เหมือน